พี่พาถ่ายแล้วเหรอ
โอ้ย
พี่คชา
ได้
ไม่ไปก็พลาดใครอยากได้บ้างใครอยากได้บ้าง
พี่ถอดเสื้อ
ใครถอดเสื้อนะเดี๋ยวได้คืนบัตร เดี๋ยว คืนบัตรเดี๋ยวได้คืนบัตร
มาได้แล้วครับทุกคน
ครึ่งวันครึ่งวัน ครึ่งวันคือเที่ยง
เดี๋ยวเอาแสงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะออกไปข้างใน แล้วผมรถมาจอดนะแล้วก็ลง นะ ก็ขับลงไปก่อน ไม่ได้ออก
เอาละมันจะไม่ย้ายตรงนี้
เพื่อนผมบอกว่าเป็นปิ่นหายตรงของเล่นนะ ไปที่กับ
หลบไหมล่ะเราหลบร่องไหมล่ะเราไปอยู่ฝั่งข้างนู้นดีกว่า
เราไปหลบฝั่งนั้นไหม
เราเสริมเลย
จะชิคเราไปหลบฝั่งนั้นไหม
เอาก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมเข้าของไปก่อนเดี๋ยวอาจารย์มาแล้ว พี่ลงมาเลย
ไม่แน่ใจ อาจจะแบบบ่ายได้
ทำงานครับทุกคน เดี๋ยวผมนอนเผื่อ
เฮ้ย
ไปบอกแก
มันไปเรียนอ่ะ
เดี๋ยวขอเตรียม ก่อนนะ
ลอง
จ้างถ่ายโฟโต้ที่ไหน
ไม่บอก ไม่บังเอิญหรอก
ถ้าเจอ ถ้าเจอหล่ะ
เจอก็ไม่เห็นเจอก็ไม่เห็นเราก็ถ่ายอะไร
ทีมอะไรอ่ะ
แสดงว่าถ่ายในห้อง ต้องมีแก้ผ้าแน่ๆเลย
ถ้าเจอหล่ะ
ใส่มากคุณหนูพื้นเดียว
หลังเข้า ใช่ครับ12แล้วก็14
เจอนะ
พลาด
พลาดอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ขู่
ไปใช่ไหมไปจริง
ขอแม่เหมือนแม่ไง
มันจะไม่เหมือนแบบอีเวนท์ที่แบบร้องเพลงเดิมๆเธอไปอีเวนต์เธอก็จะเจอแต่เพลงเดิมๆโชว์เดิม
ทำไม มันขนาดนี้เหรอ
หมายถึงจะ dance เหรอเธอจะ dance เหรอ
เออใช่
เธอเอาตั๋วเครื่องบินเราเอาค่าตั๋วเครื่องบินมาให้ก่อน
สองไม่ได้ร้องเพลง
ๆได้ไหมเพราะปกติเวลาไปอีเวนต์ก็จะนับแกะ
เดี๋ยวเราทิ้งตั๋วเลย
12ก็คิดถึงแม่อะไรอย่างงี้ป่ะ
โห
งาน งานคนรักร้องกี่เพลงอ่ะ
ร้องไห้หาแม่
สองเพลง ศิลปินเยอะ
อ่า
ไปฟังคนอื่นร้องบ้างเธอก็ร้อง
อ่าแล้ววันที่ 12อ่ะ
สองเพลงเหมือนกัน
แล้วมามาเรา
ไม่ร้องครับ ไปสวย
เอามาไปนั่งดู
ๆทำไมงองแงอะ
เนี่ยแกล้งอย่างพี่เก๋ดูคชานี่
ก็ดูนี่ไง ดู ตอนมา
ไอตอนมันตายที่รถป่ะเฮ้ย
หารถเจอไหมถึงรถหายวะ
เชื่อไหมออกมาแล้วมาแล้วกำลังจะบอกว่าผมขึ้นไปแล้วลงมาก่อนมันเอง
เออ
ขอตัวนะครับ
มันจะไม่ถอดเสื้อตอนนี้
โชคดีครับทุกคน ตั้งใจเรียนครับ อย่าดอกอย่าซิ่วครับ ไปเถอะแยกย้าย เอาสักหน่อยไหม
เอา
อะไรทุกคน เจอกันที่